สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการโดนยืนยันตัวตนนะครับผม แล้วไม่สามารถแก้ได้นะครับผม ในกรณีนี้ก็คือเฟซเราโดนสแปมหรือว่าโดนยืนยันตัวตนนะครับผมอาจจะเป็นระบบพื้นที่อื่นหรือว่า ในเครื่องเรานั่นเองนะผมเกิดจากหลักๆก็เป็นพวกโดนยืนยันเมลหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนยังไม่สามารถแก้ได้ ทางผมรับนะครับผมทุกกรณีนะครับผม เดี๋ยวทักเข้ามาในเฟซได้เลยนะครับผม รับทุกกรณีนะผมรับผมมีทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายไม่มีโกงแน่นอนนะผมราคาหลักร้อยนะครับผมไม่กี่ร้อยนะครับ เด็กผู้ใหญ่แก้ได้หมดนะครับผม ลืมรหัสโดนแฮ็ก สแปมรับหมดนะครับยืนยันตัวตนก็รับนะครับผม เฟซมันก็ตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดของเราว่ามันทำอะไรบ้างนะครับผมในบัญชีของเรานะครับผมมันก็เป็นเหมือนตัว save ของการโดนสแปมนั่นเองหรือว่าโดน แฮ็กนะครับผมทักเข้ามาในเฟซนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้ามาหรือ ทักเข้ามาใน ID Line ที่ให้ไว้นะครับผม อยากดูรีวิวเนี่ยให้ไปดูใน IG นะครับผมทางเรามีรีวิวใน IG หรือถ้าเกิดอยากติดต่อเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาในเฟซนี้ได้เลยทางเรารับพวกนี้ก็จะเป็นรีวิวลูกค้าที่มาแก้กับร้านเรานะครับผมก็จะมีทิ้งเครดิตไว้ให้หน้าเฟซนะครับผม ลองเลื่อนดูก็จะเป็นพวกรีวิวลูกค้าเนี่ยพวกนี้นะครับผม ที่เคยมาใช้บริการกับร้านเรานะครับผม พวกนี้ก็จะเป็นพวกรีวิวที่ลูกค้าเคยแก้นะครับผมแล้วเราแก้มาแล้วกว่า 2-3 พันเฟซได้นะครับผมจำไม่ได้แล้ว พวกนี้ก็จะเป็นรีวิวที่ลูกค้าเคยมาแก้นะผมแล้วเราไม่มีประวัติการโกงนะผมมีทะเบียนการค้าถูกต้องไม่มีโกงแน่นอนนะครับ จดตาม Facebook มาเลย ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาในเฟซนี้เท่านั้นนะครับผมหรือ ID Line ที่ผมให้ไว้ ตามนี้ได้เลยร้านนี้อันนี้คือทะเบียนการค้านะผมเข้าไปดูได้นะครับผม โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ